กลับเข้ามาช่วงนี้ครับ รวมพลกันอร่อยโอ้โห
กันอร่อย
ช่วงนี้นะครับเราก็จะมีร้านอาหารต่างๆ มาแนะนำให้สมาชิกในทำเนียบของเราเนี่ย
ถูกค่ะ ใช่ค่ะได้
ได้ไปโดนกัน
ถูกค่ะแล้วก็เป็นเช่นเคยค่ะ
ไปชิมกัน
เพราะว่าเว็บไซต์อะไรต่างๆ ที่เราจะพาเข้าไปรู้จักก็คือเว็บวงในนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดใครมี iPhone iPad ต่างๆ
ครับ
ใช่ไหมคะ ง่ายมากค่ะคุณไม่ต้องเข้าเว็บไซต์หยิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ
หยิบขึ้นมา
เปิดเลยสู่ไล่ไปอ่ะสไลด์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ เข้าไปที่แอปวงในค่ะคุณเพ่
ถูกต้องครับ
แล้วกดเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งชื่อร้านอาหารนะคะ มีรูปภาพมีสถานที่ว่าจะเดินทางไปยังไงทั่วประเทศไทยหรือบางทีคุณอยากจะ
ครับ
go inter คุณก็สามารถมา Download ลงไปในนี้ได้เลย
ใช่แล้วครับ แต่ถ้าหากว่าไม่มี iPhone iPad ครับ
ค่ะ
หยิบเลยครับหยิบของคนข้างๆขึ้นมา
ทำไงคะ ขโมยแล้วคุณเพ่
ยืมมาใช้ก่อน
ตายแล้วเก็บตังค์ซื้อเอาละกันนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์วงในก็ได้เราก็มีร้านอาหารแนะนำต่างๆอ่ะทีนี้เนี่ยมาถึงร้านค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ ขออนุญาตแนะนำเป็นคนแรกเลย เพราะว่าร้านวันนี้เนี่ยนะคะคุณพี่ขาเป็นร้านที่ไฮโซไฮโซเหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่า
ครับ นี่ร้านอะไรบอกเขาไป
แอปวงในเนี่ยนะคะเขาพาไปที่ร้านนี้เลยค่ะ ชื่อว่าร้าน Salud Bistro and Wine Bar ค่ะสำหรับร้านนี้เนี่ยนะคะ เป็นเมนูอาหารที่ขึ้นชื่อมีหลากหลายเมนูมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูที่คนทุกคนจะต้องสั่งบ่อยมากนะคะนั่นก็คือเมนูสลูดพิซซ่าหรือว่าพิซซ่าสุดเด็ดของร้านสลูดนั่นเองนะคะ
ครับ
พิซซ่าเนี่ยก็คือจะเป็นพิซซ่าแฮมใส่ซาลามี่ค่ะแล้วจะมีความชุ่มฉ่ำของซอสนะคะสไตล์อิตาเลียนและอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำค่ะเมนูนี้เนี่ยนะคะเรียกว่า Squid Ink Spaghetti Oreo นะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นสปาเกตตี้เส้นดำ
ครับ
Oreo นั่นเองค่ะซอส Oreo ที่มีการ
ครับ ผัดพริกไทยดำ
ผัดกับพริกใช่ค่ะพริกไทยแล้วก็เบคอนก็จะมีความจัดจ้านนะคะของรสชาติ
ครับ
ซึ่งแน่นอนเลยว่าคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยต้องชอบรสชาติแบบนี้
ชอบ รสจัดๆมานี่ชอบเลยเครื่องดื่มนะครับร้านนี้ครับเขาเน้นไวน์เป็นหลักครับคุณผู้ชมครับ
ถูกค่ะคุณพี่ อุ้ยไฮโซอ่ะ
นะครับเขามีไวน์มากกว่า100ชนิดทั่วโลกเลยครับ
อุ้ยรอดอ่ะ
น้องปลอยต้องไปโดนแล้วนะครับ
สถานที่ตั้งดีกว่าค่ะคุณพี่
สถานที่ตั้งก็ไม่ยากเลยนะครับเข้าไปที่สุขุมวิทซอย
ค่ะ
63 ครับอยู่ที่ Park Lane Community Mall ชั้น
อืม
2 นั่นเองครับ
อ๋อคือไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้กินอะไรที่แบบหรูหราหรูหราแต่ว่าไม่หนักกระเป๋ามาก
เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
คุ้มมากเกิดเนี่ยเพิ่งทำงานเสร็จตอน4 ทุ่มก็จะไปสักเที่ยงคืน1 นาทีเนาะเขาปิดร้าน
ปิดแล้วปิดแล้ว
เจอปิดแล้วอ่ะอีกแอปวงในนะคะที่เราได้มาเนี่ยคืออะไรคะคุณพี่ขา
ไปเลยครับนี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับเข้าไปเลยครับป๋ายักษ์ครับก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดครับคุณผู้ชมครับ
นี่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  ค่ะ โอ้เดี๋ยวคุณพี่พูดถึงป่ายักษ์เพราะว่าอ่านว่าป่ายักษ์ใช่ปะแต่ทุกครั้งที่พลอยไปกินเนี่ยนะคะอ่านป้ายยักษ์ตลอดเลยอะหรือเพราะความหิวไม่รู้มันเลยทำให้เราตาลายอะ
ใช่ <laughs> โอ้โหนี่เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาว่ากระเทียมเจียวของเขาเด็ดมากนะฮะสุดยอดเลยนะฮะแล้วก็สำคัญเนี่ยเขามีเป้าหมายด้วย
โอ้ ค่ะ จริง จริง เป้าหมาย
ถ้าหากว่าใครที่สามารถนะครับกินของเขาได้เกิน 25 ชามนะครับ
โอ้โห
รับไปเลยครับครกฟรี1 ลิตรครับ
1 ลิตรโอ้ยเราจะบอกนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเรากินเนี่ยเกิดโค้กเหลือเก็บไว้ได้ไหมเก็บได้นะเขาก็จะมีบัตรให้เราเก็บไว้ด้วยอย่างนี้เลยคุ้มค่ามากถ้าเกิดใครไปยิ่งเพื่อนเยอะยิ่งคุ้มอ่ะ
ครับ มันเป็นที่มาครับป๋ายักษ์ผมเลยต้องใส่เสื้อตัวนี้ครับ
ที่มาอะไรคุณพี่
นั่งชิมซัดก๋วยเตี๋ยวเน่ศอกล้นโต๊ะมาอีกชามป๋าอีกชามเป็นอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> เอ อ ได้มา2 ลิตรเลย
เป็นอย่างนี้เลยครับ
คุ้มค่าจริงๆค่ะเป็นว่าถ้าเกิดใครเนี่ยฟังแล้วอยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยก็ไปเลยค่ะที่ร้านป่ายักษ์นะคะเพราะว่าถ้วยหนึ่งเนี่ยนะคะก็ราคาไม่ถึง10 บาท
ครับ
คนที่ชอบแบบว่ากินแข่งกินจุกินเก่งเนี่ยก็ไปที่นี่แต่ถ้าใครแบบว่าอยากกินมีระดับดินเนอร์ตอนเย็นๆกับคู่รักก็ไปร้านที่เราบอกอีกเช่นกันแถวสุขุมวิทใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับเอาละครับช่วงนี้พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับตอบปัญหาใคร
ค่ะ ใคร หิว โอ้